สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เที่ยวเกาะสมุย สี่ วัน สาม คืน เดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โดยจะมีการแบ่งเป็น สี่ ตอน ตามหมวดหมู่ของเนื้อหา ได้แก่ วิธีการเดินทาง ที่พัก ทัวร์หมู่เกาะอ่างทอง ร้านอาหารและคาเฟ่ แล้วก็สถานที่เที่ยวในเกาะครับ ประสบการณ์เที่ยวเกาะสมุยครั้งแรกของพวกเราจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันครับ ตอนที่ สาม รีวิวร้านอาหารและคาเฟ่ แจ้งให้ทราบก่อนรับชม คลิปนี้จะรีวิวเจาะเฉพาะร้านอาหารกับคาเฟ่ที่ได้ไปในทริปเท่านั้น จะมีคลิปรีวิวเฉพาะสถานที่เที่ยวกับคลิปที่รีวิวรวมทั้งกินและเที่ยวในคลิปเดียว อยู่ในคลิปฉบับเต็มเพื่อให้ง่ายต่อการสืบค้น โดยในทุกคลิปจะใช้ระบบในการเรียงลำดับการรีวิวเดียวกัน คือไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์แต่เรียงตามสถานที่ตั้ง โดยเริ่มจากท่าเรือหน้าทอนเป็นจุดเริ่มต้น แล้วไล่รีวิววนตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้ง่ายต่อการวางแผนเที่ยวของผู้รับชมครับราคาอาหารที่แจ้งไว้ทั้งหมดในคลิป คือราคาที่เราได้ทานจริงๆ แต่เนื่องจากพวกเราไปเที่ยวมาตั้งแต่กลางปี ปัจจุบันราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในทุกร้านผมจะทำสรุปภาพรวมของร้าน ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไว้ด้วย คะแนนเต็มคือ ห้า ดาว แยกเป็น สาม หัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง สถานที่และบรรยากาศ สอง ความถูกปากของอาหาร สาม ความคุ้มค่าเทียบกับราคาครับ โดยร้านแรกที่เราได้ทานเป็นมื้อแรกบนเกาะสมุยและอยู่ใกล้ท่าเรือหน้าทอนที่สุดในลิสต์คือ ร้านอิสานครกใหญ่ เปิดทุกวัน สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม ร้านมีที่จอดรถด้านในแต่ผมขับเลยมาแล้ว จะจอดรถหน้าร้านก็พอได้อยู่ครับ จริงๆก็งงนิดหน่อยที่มาเที่ยวทะเลแต่เข้าร้านอาหารอีสาน แต่พอได้ยินรีวิวว่าดีเลยมาลองครับ เริ่มที่คอหมูย่าง หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เนื้อนุ่มฉ่ำ หอมกลิ่นไขมัน รสชาติเข้มข้นมาก ชอบครับ เสือร้องไห้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หน้าตาดูเนื้อแยกจากส่วนไขมันชัดเจน ได้กลิ่นเนื้อชัดเจน หอมกลิ่นไขมันมากๆ ชอบเหมือนกันครับ ตำกุ้งสดปลาร้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งเสิร์ฟได้กุ้งประมาณ สี่ ตัว รสชาติเผ็ดแซ่บ กลิ่นปลาร้าเข้มข้นชัดเจนครับ ยำทะเล หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มีทั้งกุ้ง หอย ปลาหมึก รสชาติก็เผ็ดแต่กลมกล่อมกว่าตำกุ้งสดครับ ปลาเผา สองร้อยหกสิบ บาท เสิร์ฟมาเป็นเซตใหญ่ รสชาติก็ตามมาตรฐานปลาเผาครับ ปากเป็ดย่าง หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มีความหนึบๆ หอมกลิ่นย่างดี เหมาะสำหรับคนชอบแทะครับ ไส้ตันทอด เก้าสิบ บาท เป็นไส้จุบแป้งทอด มาพร้อมกระเทียม ผิวกรอบ รสสัมผัสหนุบๆ เท่าที่ชิมไส้ยังมีกลิ่นเล็กน้อย แต่พอทานได้ครับ สรุปภาพรวมของร้านอิสานครกใหญ่ สถานที่และบรรยากาศ สาม ดาว อาหารให้ สี่ ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคาผมให้ สี่ ดาวครับ ร้านถัดไปคือร้าน COCO TAM'S เป็นร้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเกาะสมุย ที่จริงๆผมไปตั้งแต่เย็นวันแรกแต่ที่นั่งเต็ม ต้องไปใหม่ตอนเย็นอีกวันถึงได้เข้าร้านครับ ร้านเปิดบ่ายโมงถึงเที่ยงคืน โดยจอดรถที่ The Wharf สมุย เป็นลานจอดรถกว้างๆ แล้วเดินตรงไปทางนี้จะทะลุไปถึงหน้าร้านเลยครับ ทุกวันจะมีโชว์ควงกระบองไฟสองรอบ ตอนทุ่มสิบห้านาทีกับสามทุ่มตรง แนะนำมาไม่เกินหกโมงครึ่งไม่งั้นที่นั่งอาจเต็มก่อนครับ บรรยากาศริมทะเลชิลมากๆ ดีมากๆครับ อาหารของที่นี่ขอสรุปแบบรวมๆนะครับว่าราคาอาหารค่อนข้างสูง รสชาติก็ตามมาตรฐานทั่วไป แต่ก็เข้าใจได้เพราะถือว่าเป็นค่าบรรยากาศ แถมได้ดูแสดงโชว์ควงกระบองไฟด้วย แต่โชว์เริ่มแสดงไปได้ไม่นาน ฝนก็เริ่มตก โชว์ก็ยังดำเนินสู้กับฝนต่ออีกสักพักก็สู้ไม่ไหวเพราะฝนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นจบแบบหักมุมกลับโรงแรมไปนอนครับ สรุปภาพรวมของร้าน COCO TAM'S สถานที่และบรรยากาศ ห้า ดาว อาหาร สาม ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคา สี่ ดาวครับ ร้านถัดมาคือร้านข้าวหอม เป็นร้านอาหารพื้นเมืองสมุย อยู่ไม่ไกลจากสนามบินสมุยครับ เปิดทุกวัน สิบโมงถึง สามทุ่ม มีที่จอดรถพอประมาณ ร้านเป็นแนวโปร่งๆ เปิดโล่งครับ ปลากุเลาทอดขมิ้น ราคาตามน้ำหนัก จานนี้ สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ เนื้อปลาจะมีสัมผัสแบบทรายๆ มีความกรุบกรอบของกระเทียม รสเค็มนำขึ้นมาก่อน ไม่เผ็ด ไม่เปรี้ยว ไม่หวานครับ วายคั่ว สองร้อยห้าสิบ บาท วายก็คือปลาหมึก รสชาติหวานนำขึ้นมาก่อน ตามด้วยเค็มครับ ใบเหลียงผัดไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หอมกลิ่นซีอิ๊วและกลิ่นกระทะอย่างชัดเจน ส่วนตัวชอบครับ สรุปภาพรวมของร้านข้าวหอม สถานที่และบรรยากาศ สี่ ดาว อาหาร สี่ ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคา สาม ดาวครับ ร้านถัดมาคือ The Roof สมุย เป็นร้านที่อยู่บนเขา มีที่จอดรถให้ด้านล่าง ร้านจะมีบริการรถสองแถวรับส่ง รวมราคาไปกลับ ห้าสิบ บาทต่อคนครับ จริงๆจะขับรถขึ้นไปเองก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใช้บริการรถของร้านก็ดีนะครับ ทางชันมากๆ แถมยังนั่งชมวิวสวยๆได้แบบสบายใจกว่าครับ ใช้เวลานั่งรถขึ้นมาประมาณ สิบ กว่านาที ในที่สุดก็ถึงร้านแล้วครับ ร้านเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม ช่วงที่พวกเราขึ้นไปถึงเป็นช่วงบ่ายๆ แดดกำลังแรง วิวสวยมากๆ แต่ก็จะร้อนหน่อย จะมีโซนที่นั่งในร่มอยู่ไม่เยอะมากครับ ร้านจะมีทั้งของคาว ของหวาน เครื่องดื่ม พวกเราเพิ่งทานมื้อหลักมาก็สั่งของหวานกันแบบเบาๆครับ ราคาที่แจ้งจะยังไม่รวม service charge สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง สองร้อยยี่สิบ บาท เสิร์ฟมาตามองค์ประกอบพื้นฐาน ข้าวเหนียวมูน กะทิ มะม่วงสุก จะราดน้ำกะทิที่ข้าวเหนียวหรือมะม่วงก็แล้วแต่ชอบนะครับ ทานแล้วหวานสดชื่น อร่อยตามมาตรฐานข้าวเหนียวมะม่วงครับ กล้วยทอด สองร้อยยี่สิบ บาท มีไอศครีมวานิลามาด้วย ตัวกล้วยทอดเป็นทรงกลมมี ห้า ชิ้น แป้งทอดมาร้อนๆ กรอบดี ตัดกับความนุ่มหวานของกล้วย มีช็อกโกแลตกับน้ำผึ้งช่วยเพิ่มรสชาติตามชอบ ส่วนตัวผมชอบเมนูนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาอาหารค่อนข้างสูง แต่ก็พอเข้าใจได้เพราะวิวสวยมากๆ บรรยากาศชิลๆสบายๆดี ถือว่าจ่ายค่าบรรยากาศครับ สรุปภาพรวมของร้าน The Roof สมุย สถานที่และบรรยากาศ ห้า ดาว อาหาร สี่ ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคา สาม ดาวครับ ถัดมาเป็นฟู้ดทรัค ตั้งอยู่ที่จุดชมวิวลาดเกาะ คือร้าน LAMAI Fresh Coconut Ice Cream เปิดประมาณ สิบ โมงถึง สี่ โมงเย็น หรือถ้าของหมดก่อนก็ปิดก่อน จริงๆมีสาขาที่เป็นร้านด้วย แต่พวกเราไม่ได้ไป เปิด สิบเอ็ด โมงถึงทุ่มครึ่ง ปิดวันจันทร์เหมือนกันทั้งสองที่ครับ ที่เราลองชิมเป็นไอศครีมกะทิสดแบบโคน สี่สิบ บาท ราคารวมท็อปปิ้งแล้วครับ ไอศครีมหอมกลิ่นกะทิเข้มข้น โคนกรอบดีไม่เหนียว ถือเป็นเมนูที่ดับร้อนได้ดีมากครับ สรุปภาพรวมของร้าน LAMAI Fresh Coconut Ice Cream สาขาจุดชมวิวลาดเกาะ สถานที่และบรรยากาศ สี่ ดาว อาหาร สี่ ดาว ความคุ้มค่าได้กับราคา สี่ ดาวครับ ร้านถัดมาคือร้านน้ำชาเดชา มีอยู่หลายสาขาในเกาะสมุย เช่น สาขาเฉวง สาขาแม่น้ำ ลิปะใหญ่ ละไม ปลายแหลม เป็นต้น ที่พวกเรามาทานเป็นสาขา ห้า สาขาละไมครับ สาขานี้เปิดบ่ายสามโมงถึงห้าทุ่ม ร้านอยู่ติดถนนต้องจอดรถข้างทางเอาครับ ที่ร้านมีเมนูโรตีให้เลือกเยอะมากเกือบ หกสิบ เมนู นอกจากนี้ยังมีอาหารตามสั่งด้วย แต่ในวันที่ถ่ายคลิป ร้านนี้คือร้านที่สี่ของวันแล้ว ได้ขอชิมแค่โรตีพอครับ ร้านมีชาร้อนให้ฟรี หอมกลิ่นเหมือนใบเตยดีครับ ระหว่างรออาหารก็ชมขั้นตอนการทำโรตีเรียกน้ำย่อยไปก่อนครับ โรตีลาวาชีส ห้าสิบ บาท ได้รสหวานแบบนมข้นหวานขึ้นมาก่อน ตามด้วยกลิ่นชีสครับ โรตีแกงไก่ไข่ดาว ห้าสิบ บาท มีชิ้นไก่มาด้วย ได้กลิ่นเครื่องเทศแบบข้นๆ ตามสไตล์แกงที่ทานคู่โรตีครับ โรตีกะเพราไก่ ห้าสิบ บาท ผัดกะเพราถูกห่อเป็นไส้ด้านใน รสชาติจัดจ้าน เข้มข้น เข้ากับแป้งโรตีได้ดี ส่วนตัวชอบครับ ชาชักเย็น สามสิบ บาท กลิ่นชาเข้มข้นหวานมันครับ สรุปภาพรวมของร้านน้ำชาเดชาสาขา ห้า สถานที่และบรรยากาศ สาม ดาว อาหาร สี่ ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคา ห้า ดาวครับ ต่อไปมาที่ร้านโนนามุยคาเฟ่ เปิด สิบเอ็ด โมงถึง ห้า โมงเย็น ปิดวันอังคาร มีที่จอดรถในร้าน ชื่อโนนามุยมีความหมายว่าลูกหลานสมุย บรรยากาศรอบๆร้านดูร่มรื่นสบายๆ ด้านหน้าจะมีรถรางตั้งอยู่ มีชื่อว่าปรารถนา สามารถขึ้นไปถ่ายภาพได้ครับ บรรยากาศภายในร้านก็ดูอบอุ่นสบายๆ น่านั่ง เนื่องจากเค้กที่นี่ค่อนข้างขายดี โทรไปจองเค้กก่อนก็ดีนะครับ ผมก็โทรไปจองเหมือนกันเพราะกลัวเสียเที่ยวครับ ที่สั่งมามีสามเมนูได้แก่ เค้กมะพร้าว เจ็ดสิบห้า บาท มีมะพร้าวเป็นชิ้น เนื้อนุ่มละมุน ได้กลิ่นมะพร้าวชัดเจน หอมกลิ่นนมอ่อนๆครับ เบียร์ดำฮอริก เจ็ดสิบห้า บาท เนื้อจะต้องออกแรงตัดหน่อย มีรสสัมผัสกรุบๆ กลิ่นคล้ายๆผงโอวัลติน ส่วนตัวชอบครับ ช็อกโกแลตไร้แป้ง แปดสิบห้า บาท เนื้อนุ่ม รสชาติขมอย่างเดียว ไม่หวานเลย เข้มข้นมากครับ สรุปภาพรวมของร้านโลนามุยคาเฟ่ สถานที่ในบรรยากาศ สี่ ดาว อาหาร สี่ ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคา ห้า ดาวครับ
ถัดมาคือร้านเสบียงเล สาขาหาดละไม
เป็นร้านค่อนข้างใหญ่ เปิด สิบโมงถึง สี่ทุ่ม มีที่จอดรถทั้งหน้าร้านและฝั่งตรงข้ามครับ วันที่พวกเราไปเหมือนมีกรุ๊ปทัวร์ลงด้วย คนก็จะดูวุ่นวายหน่อยครับ ร้านอยู่ติดหาด เห็นวิวทะเลสวยเต็มตามาก สามารถลงไปเดินเล่นที่หาดได้ครับ
อาหารของที่นี่จะเป็นแนวอาหารใต้กับอาหารทะเล ที่พวกเราสั่งมาชิมมีดังนี้
ไข่หอยเม่นทรงเครื่อง สองร้อยสี่สิบ บาท
หน้าตาเหมือนไข่เจียวแบบฟู กรอบ
มีรสชาติเค็มออกคาวๆเล็กน้อยพอทานได้ครับ ไวน์คั่ว สองร้อยยี่สิบห้า บาท รสชาติของที่นี่จะนุ่มนวลกลมกล่อม ไม่เผ็ดไม่หวาน ส่วนตัวชอบมากๆครับ หมูคั่วเคย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หมูมีกลิ่นหอม คั่วมาได้เข้มข้น รสเค็มกำลังดีครับ กุ้งผัดกะปิสตอ สองร้อยหกสิบห้า บาท หนึ่งเสิร์ฟมีกุ้งประมาณ ห้า ตัว กุ้งเนื้อแน่น รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ชอบครับ แกงกะทิกรรเชียงปู สามร้อยเก้าสิบห้า บาท มีปูเป็นก้อนเต็มปากเต็มคำ สัมผัสแรกจะมีความนุ่มนวล ตามมาด้วยความเผ็ดจัดจ้านในตอนท้ายครับ หมูโค หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ชิ้นค่อนข้างหนา แต่เคี้ยวไม่ยาก รสออกเค็มๆครับ
สรุปภาพรวมของร้านเสบียงเลสาขาหาดละไม สถานที่และบรรยากาศ ห้า ดาว อาหาร สี่ ดาว ความคุ้มค่าเทียบกับราคา สี่ ดาวครับ
และนี่คือร้านอาหารกับคาเฟ่ทั้งหมดที่ได้ไปลองในทริปสมุยครั้งนี้
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยใช้ประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่จะไปเที่ยวสมุยได้บ้างนะครับ
สำหรับตอนหน้าจะเป็นตอนแยกตอนสุดท้ายของซีรีส์ โดยจะรีวิวสถานที่เที่ยวล้วนๆนะครับ ถ้าหากชอบเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ